เมื่อกี้เราตกใจแม่แล้วด้วย ต่อไปต่อเลย ต่อไปรีวิวโต๊ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะมาแนะนำการ์ดกัน อันนี้นักมวยค่ายบางแสน มานะมาแสดงข้อความค่ะ อันนี้เลย โรงบัส SR ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะมีหลายอันเลยนะคะ นี่ อันนี้มีการ์ดอย่างอื่นผสมด้วยนะ มานี่นะทุกคน ต่อไปการ์ดเศษที่เหลือ มีเยอะมากเลยทุกคน ต่อไปเป็นการ์ดนักมวยค่ายบางแสน รวมทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ เกือบพัน ทุกอย่างรวมหมดเลยนะคะ เกือบพัน แล้วก็เราจะมารีวิวของต่อไปกันนะคะ ก็คือบัตรดำเอานะคะหยิบไม่ขึ้น นี่ค่ะ ของแท้นะคะ ซื้อมาจาก CJ MORE ค่ะ คนเรามาแล้วเมื่อกี้เราไปหาพี่มา นี่ค่ะ La Potion นี่ค่ะชมพูเลยค่ะ ข้างนี้ไม่ชมพูเลยนะคะ นี่ค่ะ ชมพูเลยนะคะ นี่วิ่อะเจ็บอะทุกคนเราขอไปพักก่อน ทุกคนเรากลับมาแล้ว มาดำเราทาไปแล้วนะคะเมื่อกี้เราไปพัก10 นาที นี่ค่ะชมพูเลยนะ กล้องแบนอีกแล้วทุกคน ทุกคนเราขอรีบนะ เพราะว่าตอนนี้แบตเราเหลือน้อยมาก เชียชึบเก็บก่อน lip oil อันนี้แพ็กเกจเก่านะ สีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เราเคยทาแล้ว แล้วก็เหลือแค่สองอย่างนะคะ ก็จะเป็น lip oil นะคะ เราขอไม่บอกอะไรมากนะทุกคน เพราะว่าเราได้สีฟ้า น้ำหอม ให้ทายเบอร์อะไร เบอร์อะไร ทางมาบอกด้วย นี่ค่ะ แล้วให้ดูหนึ่งนี่ค่ะเบอร์นี้ 0ข้างหลัง0ค่ะ กลิ่นใหม่นะคะกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้ เลเวอร์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ทุกคนต้องได้กลิ่นแน่นอนแป๊บนะคะชาชานี่ค่ะได้ฉีดแล้วนะคะ